โอ้ขออนุญาตคุณหมานะจ๊ะ นั่งหลับสบาย คุณชื่อยังก่อนค่ะ พี่เสือ พี่เสือ เจ้าพญาเสือนะคะ นอนหลับอุ้ยเวอเหลตามมาดูด้วย น้องเหมียวอย่าเข้ากล้องนะคะ สวัสดีค่ะน้องเหมียว ฮัลโหล ดูเจ้าพญาค่ะ ดูนั่งนอน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยนอนพื้น ตัวนี้จะนอนผ้าปูอย่างเดียว อุ้ยน่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ